ไปเชียนเฉยอย่างเงี้ย กงเสาชื่ออย่างเงี้ย มันเกิดอยู่ตามร่มไม้หมดนะ
อ๋อพวกพวกสมุนไพรนี่นะครับ
สมุนไพรอ่ะ มันจะเกิดยังไง จึงเสาชื่อจึงเจ้าอี้
อืม
สูสันโชใช่ไหม
โอ้
มันมีแต่ยาแก้ร้อนในพิษใจทั้งนั้นเลยพวกเนี่ย
แล้วสมุนไพรนี่มันมีเป็นหลายหลายเป็นร้อยเป็นอะ
มันเป็นพันอย่างนะพ่อนะ
โอ้เป็นพันชนิดนะครับ
มันจะเอาพิษแก้พิษก็มี
โอ้ใช้พิษแก้พิษก็ได้
เออ แต่เรามันมันหมดเวลาแล้วที่
เออพิษพิษแก้พิษเช่นอะไรมั้งครับ
พิษแก้พิษก็ต้องเอาไม้ที่เป็นพิษแหละ
โอ้
เอาไม้ที่มันมีพิษก็เอาต้นไม้มีพิษ ก็มาแก้พิษพวกมะเร็ง
ครับ โอ้ครับ
เออที่ที่แล้ว
อืม
มันเป็นพิษนะพวกน่ะ
อ๋อเป็นพิษนะครับ
<coughs> ถ้างูตอดจริงๆก็ต้องเอาไม้ยาเป็นพิษ
อืม
มาแก้พิษอีกอย่าง
ครับ
งูฉกงูตอดอีกอย่าง
ครับ
เป็นอย่างนั้น มันมันหลายหลาย <coughs> บางทีอ่ะ น้ำคุถังหนึ่งใช่ไหมคุถังแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ต้มลง ให้ได้สามขวดไม่โขงใช่ไหม
อ๋อให้ให้ลดลงเหลือสามขวดแม่โขง
เออ ยาที่แก้ดีที่สุดคืออย่าง
อืม
สมมุติว่า น้ำกระทะหนึ่งกระทะใหญ่จริงอย่าง
ครับก็
จะต้มลงเหลือเท่าไหร่
เหลือประมาณกี่ส่วนครับ
จะประมาณ น้ำน้ำถังกระทะใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
จะเหลือประมาณแค่สองกาจ้ะ
โอ้อย่างนี้ก็เหลือหน่อยเดียวเองอะเนาะ
เหลือหน่อยก็ต้องเอากากทิ้งจ้ะ
สมมติว่าสักสิบส่วนเนี่ยเหลือสักส่วนได้ไหมครับ
สิบส่วนก็เหลือประมาณสองส่วน
อ๋อสองส่วนนะครับน้ำน้ำน้ำนี่นะครับน้ำยานี่นะครับ
อ่า เราต้องดูก่อนนะ
อืม
มันทั้งมียาตำมั่งยาตำยาโขกยาตำ ตำลงใส่หม้อนะ
ครับ
น้ำสิบส่วนใช่ไหม
ครับ
ให้เหลืออยู่สองส่วนนี่
อ๋อให้เหลือสองส่วน
เราตักดูแล้วจะให้มันเป็น เหมือนกับน้ำผึ้งเลยนะ
อ๋อให้ยางเหนียวเหมือนน้ำผึ้ง
ให้เหนียวอึ่งย้วยเลยนะ
อืมให้เข้มข้นขนาดนั้นนะ
แต่ เข้มข้น ถ้าขมก็ให้ขมจัดเลย ถ้าขมแกมขมขมน้อยไม่ขมหน่อยก็เป็นยาแก้ชนิดหนึ่งอีกนะ
อืม อืม
ไปงั้น
ใช้รักษาอาการต่างกัน
อ่า
ครับ
การ การเรียนสมุนไพรนี่ก็นึกว่าเรียนมาพอแล้วแต่ก็เราก็เอ๊ะมันมันไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
รักษาอะไรแล้วก็ไม่พ้นตายแล้วนะวะ
เออรักษาอะไรก็ไม่พ้นตาย เออของจริงที่สุดนะครับ
ของจริงที่สุดเลยแต่ไอ้วายบรรเทาน่ะมันพอมีก็ว่าละ
เอาเอาใช้แค่บรรเทาได้นะครับ
แค่แค่บรรเทา อย่าไปเอาแค่ว่ายาวิเศษวิโสเถอะซะหรอก เขาขอแค่บรรเทาก็เอาไปแค่บรรเทาละพอทรมานพอไม่ได้ทรมานมากพอเลยนะ
ครับ อื มครับครับ
แต่ก่อนนะ เคยกันเคยกองต้มเหมือนเหล้าป่าเรานี่ก็มีนะ
ครับ อ๋อใช้ใช้เป็นไอขึ้นมา
อ่า แต่ต้องหมักไว้จนต้องถึงหมักกับยาเนี่ยสับสับสับหมักยาเนี่ย
ครับ
หมักตั้ง
กี่เดือนครับ
ประมาณ อ่าเจ็ดเดือนอย่างต่ำอ่ะ
อ๋อต้องใช้เวลาเจ็ดเดือน
อ่า ถ้าหมักเจ็ดเดือนเนี่ยจะต่อกันต่อกันต่อกันเราสามเดือนมาหมักทีหนึ่งสามเดือนมาหมักทีหนึ่งสามเดือนมาหมักทีหนึ่ง
อืมอ๋อเอาเอาออกมาหมักใหม่หรือ
เอาไม่หมักเป็นเป็นเป็นเนี่ยหมักเป็นโอ่งเราสมัยก่อนเราโอ่งดินเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
หมักโอ่งดินอ่ะ หมักเป็นยี่สิบองค์สามสิบองค์อ่ะ
อืม
เราเราจะจะต้ม นอนเฝ้าโห หลับทั้งคืนเลยเราอ่ะนอนเฝ้า ต้มยา
แล้วแล้ว
ต้มคือเราเนี่ย ใส่กับปีบเหมือนกันแหละเนาะ
ครับ
ใส่กับปีบเหมือนกลางเราหม้อกลางเราหม้อหม้อเราต้มสาโทใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ใส่คือกันนะก็มายาไม่ให้มันฟิวออกก็มีกระทะ
<laughs>
ข้างบน
ครับ
ก็ใส่ลา ลองตูด
กะกะลาลองตุด
ให้มันไหลลงท่อ
อ๋อครับ
ไอมันน่ะ โอ้ดีจังเลยน่ะ
ยาอย่างนั้นบริสุทธิ์นะครับ
วันนี้สุดเขาเป็นโรคอะไรเขาก็พอบรรเทาได้อยู่นานเลย
อื ม
ดีมากเลย
แล้วใช้สมุนไพรประมาณสักกี่ชนิดครับเนี่ยอย่างนั้น
สมุนไพรน่ะมันต้อง ไส้อย่างต่ำมันต้องสามสิบสองชนิดละ
โอ้สามสิบสองชนิดนะครับครับ
อ่า หมัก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  ดี
อืม
หมักไว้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 ต้มแบบสมัยเราต้มเหล้าขาวอ่ะเนาะ
ครับ
เปลี่ยนชิวกันนอนเลยพระอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วอย่างนี้เวลาเรากินเนี่ยใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
เวลากินน่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ให้กินเยอะ
ครับ
เช้าเนี่ยให้กิน อ่า ก่อนอาหารเนี่ยช้อนโต๊ะ
อ๋อหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหารครับ
อืม อืม กินข้าวแล้วเนี่ยให้กินอีกช้อนโต๊ะ
อืมหลังอาหารอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
เออเที่ยงอีก
ครับ อืม
ช้อนโต๊ะ
ครับ
ก่อนนอนช้อนโต๊ะ
โอ้เป็นเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับอืม
เออ เอาอยู่อย่างนั้น
อืม
แต่คนเป็นสมัยคนเป็นพิดาษเนี่ยเขาหายเยอะเลยนะ
ใช้ใช้รักษาวิธีนี้นะ
เออได้รักษาวิธีเนี่ย
แล้วแล้วสมุนไพรอะไรที่เป็นหลักที่รักษาฝีดาษนะครับสมัยก่อน
สมุนไพรที่สุดอ่ะ
ครับ
รักษาที่สุดอ่ะ
ครับ
ทีนี้แล้วก็พวกพันชาติ
พันชาติ
เออต้นพันชาติ ก็ต้นพันชาติก็ต้นหำหอก
ครับ
ต้นหำหอกรากโกธา
ครับ
เนี่ยอ่า
อืม
อ่า
ครับ
เอา